เตรียมสัมมโนครัวกลับ
ยังยังเอาเป็นมายัง
มาแต่บ่ายสองบ่ายสามแล้วใช่ไหม ไปเมีย
จ้า
เราจะออมหนูเธอกินไม่ได้หรอก ไปเอาขึ้นบนขึ้นทางบน เราเอาขึ้นทางบนไหมเอาขึ้นทางหลังนี่ก็ได้เอาใส่ทางหลังนี่ก็ได้
วัดตะคิว
นี่แหม
เลยบ่ย่านของนอกเลย
นี่ยัง
อาบน้ำเรียบร้อย
อย่างกับว่างไปรถไม่มีอย่างดอก
อาบน้ำเรียบร้อยเอาพาเขาลงห้องขานั่งเห็น
พี่เดียก็ได้ดอก
มีแอร์เราไม่ได้เปิด
ฮะ เอาขนมก็ว่างอยู่นี่ดิ ว่างเสียอูนี่ดิ
แม่ปองนมเมื่ออยู่บ่
ไม่รู้เรื่องอะไรผู้ใดพาไปใส่กับไป
ปองนมอยู่
แม่เพิ่นเจ็บหรือบ่ เนี่ยปองนมเพิ่นเจ็บไปแล้ว
นี่แหละกองนมเนี่ยบอกเมื่อบอก
เอามาเอานี่ส่งมาใหม่ดอก
กิน
เราจะไปส่งวิลล่าครับวิลล่ามาแล้วเดี๋ยวส่ง บ่ค่อยนอนครับเปลี่ยนสถานที่
ในรถมีผ้าห่มอยู่
เอาเป็นไปแล้วเรื่องพื้นหนึ่ง
เออมันแล้วเอาไปแล้วไปแล้ว
เอาโป่งมันไว้ก่อน
อ่ะบายบายหรือยัง
บ๊ายบายหรอบอก
เอาไว้นี่
ไปยัง
ไว้เขา
ไปตั้งล่างก็ได้
ลงนุ่ม เอาอีลาจะไปใช้วะเออ
มันสับสน
เออ
ใหญ่บ้านตลอดเวลา
วาย ไอ้กี่ไปใช้แน่นอนอีหลาเนาะ เฮ้ย
หลายบ้าน
จะได้กลับบ้านแล้วจัดว่า
แม่นว่าล่ะมันสับสนอยู่
ไป
เบิ่งหมานะมีอยู่บ่ ข้างล่าง เอา มีหมาบ่ทำมันดู ไปครับส่งวิลล่า ถึงเวลากลับบ้านแล้ว
หงงบ่ ตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะ
ไปเดี๋ยวขับรถกันครับ
ค่ะ
ถึงแล้ว
ถึงบ้านแล้วค่ะ
สงสัยอยากนอนครับเราเนี่ยบ่ปากบ่ติง
ถึงบ้านแล้วค่ะกลับบ้านก่อนนะคะ
ไปลงไป
กลับบ้านเรา
เสด็จ เชิญเสด็จ เฮ้ย ทำอะไร
น่าเอามาส่งเดี๋ยว
อ๋อคืออยู่ตลาด
บ่มีรถ
บ่มีรถจ้า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่บ่ซั่น
น้ำเพิ่นมีอันนี่
ไม่รู้สิ
พี่พี่ทั้งหลังพี่เพิ่นอันคนของไง
เอาลงของลงเนาะ
เอา
ไปไหนอีหล่ะ ของ
หนาวนะเอาไปนอน เฮ้ย ไอ้หยังไอ้นกไปหยัง แล้วนี่เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังผิดมานี่
ไม่ได้เขากล้อง
ฮะ
ไม่ได้เฮ็ดนะ
เรียนทีนี้เอาแบบเดมีพิรุธด้วยนี่
บ่มี
<laughs> แบบเดเฮ็ดหยังวะ แบบเดว่าไอ้นุกเกอร์เรียนหนีกล้องครับ
บักไม่สามมือพุ่น
ฮะ
โอ้ลายเนาะอันนี้ก็ได้เนาะ
แบบเดเรียนหนีเฮ็ดหยังกันแม่
ฟังตลาดเนาะ
เรียนหนีลบหลังต้นไม้หยังคือหยังไอ้นุก
บ่ได้ถ่ายคลิปนี่
เป็นหยัง
ของบักไม่ก็ยังบ่ได้ถ่ายอยู่
เอา <laughs> เกี่ยวหยังกันวะ แบบเดียวครับมาไอ้นุกเกอร์จะหนีเลียนลี่ <laughs> บ่งดข้าวงดน้ำ
ให้มาบอกสิหุ่นดีแน่นะโก
มีหยังกินแน่ปะ
เอา
เอาขาดเนื้อสัตว์นี่มันคือแบบว่าเนื้อสัตว์นี่มันเนี่ยแต่หุ่นดี
ใส่อยู่ ใส่ย่องขาดบ่ค่ะ
เอาขนาดนี้งูจักกันบ่เนื้อสัตว์เฮ็ดให้หุ่นดี
เอาอย่างของหลังขึ้นหนาขึ้นวิลาได้ปะ
อืม ไอ้ไม่ได้หยังกินนี่กะเพรา คะน้าหมูกรอบ
ขึ้นหนาคือวิลาเหรอ
ฮะ
เราก็เลือกการ์ตูนคือเนาะ
บอกคือข้างนอกคือเจะคลองนั่นแหละ
เราหนีเที่ยวนะเฮาแฮม
มันน่ารักไหม
หนีเที่ยวอีหยัง
หนีเที่ยวนะเฮา
นี่ทีมงาน <laughs> ทีมงานหนีเที่ยว
ยังก็บอกไหม
หนีเที่ยวเฮา
เฮ้ย
หนีเที่ยวหนีเที่ยว
ฮะเรียบร้อยเข้าห้องแล้วปะ
อืม
ผู้เดียวว่าซาบูบ่แซ่บเบิ่งหมาล่า
ไปครับ กลับ กลับก่อนครับไปขัวหนูกัน
หมาล่ามันโคตรแซ่บ
ไปเตาขัวหนูฟักหนูไปถ่ายแล้ว
ขาดของขาดตลาด
ขัวหนูก่อนได้ยังบ่ผักหอมผักบัวได้ปะแม่บ่
ฮะ
ผักบัว
ได้อยู่
บ่ได้มาเดียวเขาบ่ได้อ่านแชทยังบ่ได้
โอ
ไปเก็บเอาไปเก็บเอา
จับโทรศัพท์เด้ใส่ถุงมือ
้ย
ตารางมึง
มือเลยไปเก็บผักเขา
เบิ่งกวนมาเลย
ผักซี่บ่มีคือเก่าผักซี่นี่ใช่ได้บ่
ผักซี่เบิร์ดเราเห็นเขาเจ้ามาซื้ออยู่ไปอ้อมหนูอยู่บ่มีมีแต่ผักหอม
บ้า รักของ
กลับกลับ
บ่ได้ลา
เอามาเอามาเด้อ
ไปเอา ไปแช่ผักหอมอยู่ตลาดพุ่นไป
เดี๋ยวผักหอมอยู่ตลาด พอมีไผนอนเฝ้าตลาด
จะได้กลับไป อ้อมหนูสู่พญาเต่ากินครับ
ฮะ
พี่พี่พี่
ผักอยู่ตลาดกับเบิดครับ
ไปลากวิญญาณนี่บรรลุต้น
มาลักผัก หอมบัวพญาเต่า ไปสู่พญาเต่ากินคือเอา ลักตังยายซื้อหนมยาย
เราก็ต้องออกทาง
หอมครับ อู้ยมันมันใหญ่ขึ้นอีกแล้วตัวนี้ มันใหญ่ขึ้นอีกแล้ว มาเหมือนบ่ใหญ่ปานนี้
เราก็ต้องเอาทางนอก
อืม เพิ่งเห็นเป็นอันแรกครับเด็ดผักหอม
เราบา
<laughs> พญาเต่ากบมาปล่อยเลยได้ครับนี่ นี่ใช่ละนั่นดิ ตาเหลี่ยมเมาๆอยู่ อืม เยอะแยะเลย ออกแม่แพรพันธุ์เด้อลูกเด้อ บ่มีแนวกินมื้อใดเลยเสร็จแท้กบพญาเต่าเนี่ย
อ่านกินนะเว้ย
ไม่ได้อ่านกิน แค่แอบมอง นี่ดิลมลมบ่สั่นก็บ่ลมก็ได้ทำงามก็เด็ดโลดนี่ เป็นนี้
เอานี่เองสั่นเลยบอกว่าได้หลอกมันเหรอ
อืมบ่ลวกก็ได้ ก็มันงามเนาะเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
แต่มันงามใบอยู่แล้ว
ก็เขาสวยผมจะอดใจไหวได้ไงอ่ะ
อืม
หอมหินหินเสร็จแล้วเนี่ย
ต่างกันกับอยู่ตลาดนี่
เฮ้ยคนละทีบ ของพรีเมียมนี่พรีเมียมที่สุดแล้วนี่เอ้า เอาละไป
นี่บ่
เอาก็ได้ ใหญ่ๆงามๆ
ให้พ่อขึ้นสุดใหม่ไป
เต็มเลยอืม ผักเอ้ยอันนี้มันยังบ่นี่ต้มน้ำซุป
เอาไปเอาไปเด้
เด็ดไปนะ อันไหนวะอยู่ใส่ปะพูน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 
พ่อบอกว่าโดกหากมันเลยเด้
บ่
เอาหากมันไปกินน้ำ
ลกไปเลย
มันมีหลาย
ไปใส่น้ำซุป เอาต้นนี้สีใหญ่ๆนั่น ดึงเลย
เอา มันบ่ได้
เอา
มัน
ก็ลกต่ำๆแล้วเนาะ อีเมียเอ้ย
สายยองค่ะมันดินแกน เสื้อหลาโลด
นี่ดิ ก็ลกได้อยู่สะ
น่าจะของดกมันบ่หอดคือเก่าหาก
โอ้ย เดี๋ยวลกอันนี้ก่อนครับบัดที่นี่
อุ้ยหลงไปอ่ะ
มาหวัดเพิ่นอิ่มเรียบร้อย รูปท้องลอยๆ
ลูกค้ารู้กินเลยไหม
กินกิน อ้อมหนูไว้มื้ออื่น ยายสากับบ่รอครับ ไปเก็บพอดีไปเก็บผักผักอยู่ตลาดบ่มี เก็บผักหอมมา
มื้อในอ้อมต้นจ้ะมื้อเช้า
มื้ออื่นนึงออม ได้ยังจักมื้อละเมนูนี่
สามหมื่น
คุ้มค่าเนาะ
กระดูกหมู แซ่บอยู่
คือสี่ร้อยสามหมื่นหาแค่ไหน
โอ้หนู มันคั่วไว้อย่างดี มื้ออื่นครับจังเฮ็ด มื้ออื่นเมนูคั่วหนู ยังก็
มีไม่มีไฟ
เฮ้ย เดี๋ยวขนของลงก่อนครับ จังจะกินข้าวกัน
ไปห้อง
อะไรครับเนี่ย
ข้าวแล
อ้อมหนูเป็นโมฆะแม่นบ่
อ้อมหนูไปมื้ออื่นครับ
มื้ออื่นกินอันนี้แทน อันนี้แทนว่าซั่น
เบิ่งรถว่าสิทรมานส่ำใด
นั่งกินข้างๆ
แนวกินแซ่บๆมันบ่ได้กิน
<laughs> นี
สิเซารถอ่ยู่
บ่ได้ดอก
ใจถอดก่อนอยู่
เพิ่งได้มื้อเดียวหนึ่ง
สามส่วนครับตามลำดับ
อืม
มื้อนั้นลดลดเกินไปมื้อนั้น มื้อนี้สามส่วนแล้วก็
เอาน้ำเท่าใดนั่น
เขย่า น้ำสี่ร้อย สามร้อยสี่ร้อย
สี่ร้อยแต่ว่า สามช้อน
เขย่าก่อน
เขย่าก่อน แล้วก็จั่งมาเขย่าตัวนั้นเขย่าอย่างละอัน
มาไหมมานั่งกินข้าว
จ้า
มันกินบ่ได้ติว่าอันนี้ อันอันนี้แม่ ยังก่อน กินบ่ได้ปะเนี่ย เขาเลี้ยงครับสั่งต่างกัน ระวังอ้วนเด้อ
อืม
อันนี้ก็น้ำจิ้มยายซ่า อืมแซ่บ ข้าวเหนียวเข้าไป กวนมาที่นี่ บ่เหลือ
อืม
นี่ นี่นี่แซ่บ อิ่ม <laughs> มันก็จะรสชาติคนละอันกันเนาะกับกินข้าวกินหยัง
อืมคนละอย่างเลย
แต่ว่าก็แลกด้วยหุ่นกลับคืนมา
อาจจะอ้วนขึ้นไม่รู้อ่ะ
อันนี้ก็หุ่นไป อิ่มเลยเด้ โอ้
เนี่ย
ครับผมเดี๋ยวก็จะไปเตรียม
หั่น
มักเนื้อมักหยังไว้ก่อนครับ แต่ข้าวเขาก็จะเมื่อ เดี๋ยวไปหั่นเนื้อก่อน มันหยังนี่ โอ้ยได้กระดูก ซื้อหยังกันวะตะขาบ
ค่ะ
ได้กระดูก บักเตี้ยบ่อยู่ครับบักเตี้ยท่าเรียนตลกตลก อันบักตะขาบกัดมันครับพอแล้วไปไว้รีสอร์ทอยู่คนละหม้อง
ย่างขะเยะขะเยะขะเยะโยมเหรอ
หมกป่ามันยังกินได้อยู่เด้
เออซุมนี้เอาออกซุมนี้อันนี้ก็กินได้
อืม เฮ้ย ข้าวเหนียวตุ้ยจังบาดเนี่ยกัดเข้าไปกระดูกบัดนี้นี่
เออ เออ
ใส่กับน้ำจิ้มยายสา
นี่กะ
ได้แต่คิดครับ กลับมาฮอดบ้านแล้วสี่ทุ่มกว่า หลังจากที่เตรียมของเตรียมหยัง เฮ็ดหยัง
เอารายรับรายจ่ายเลย
โอ้มีรายรับรายจ่าย
รายจ่ายเยอะวันนี้
<laughs>
ขาอ่อนเลย
ซื้อของเตรียม ไปกักตุนไว้ ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขออาบน้ำนอนก่อนน้ำยังบ่อาบเลย
แต่ละลูกเบิ่งบ่ได้เลย
บ๊ายบายครับ